ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีครับลงพื้นที่ไปให้กำลังใจเจ้าที่ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่เรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 แล้วก็ไปติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดในพื้นที่อำเภอสอยดาวครับ ที่ว่าการอำเภอสอยดาว นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนายอภิรักษ์พิสุทธิ์อาภรณ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี ไปตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 กับกลุ่มประชาชนทั่วไปจำนวน 2,500 คนครับวันนั้น สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในพื้นที่อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากคลัสเตอร์แรงงานต่างด้าวนะครับที่เข้ามาทำงานในโรงคัดแยกแล้วก็บรรจุลำไยหรือเป็นประเภทของลงลำไยก็มี
ค่ะ
เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยค่อนข้างมากครับ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเองก็เลยเน้นย้ำให้อำเภอสอยดาวแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยลงพื้นที่ตรวจอย่างเข้มข้นแล้วก็ตรวจคัดกรองแรงงานเก็บลำไยด้วยการตรวจ ATK ทุกๆ 10 วันด้วยครับเพื่อเป็นการควบคุมแล้วก็สกัดการแพร่ระบาดไม่ให้ขยายวงกว้างมากไปกว่านี้